มีคำถามผมมานะว่าจริงๆแชมป์ ที่เป็นบอก พวกในรายการต่างๆ ที่เป็นแชมป์แล้วเนี่ยเขามีความวิตกกังวลหรือความเครียดเนี่ย หรือไม่นะถามแบบนี้ฮะจริงๆคือพวกคนกลุ่มที่พวกแชมเปี้ยนเนี่ยคนหลายคนคิดว่าพวกตระกูลที่ตระกูลแชมเปี้ยนทั้งหลายเนี่ยจะไม่มีความเครียดจะไม่มีความวิตกกังวล เพราะว่าผ่านมาเยอะผ่านเวทีมาเยอะนะฮะซึ่งผมจะบอกครับจริงๆแล้วความวิตกกังวลหรือความเครียดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นแชมป์กี่สมัย กี่แชมป์กี่เข็มขัดแชมป์กี่รายการหรือแชมป์อะไรนะฮะมันมีหมดครับ <coughs> ความวิตกกังวลมันเริ่มตั้งแต่ คนที่หัดเล่นใหม่ๆ เล่นกลางๆจนถึง คนที่เป็นแชมป์นะครับ คือต้องบอกงี้ครับว่าความวิตกกังวลความเครียด เป็นเรื่องปกติของคนทั่วไป ของของมนุษย์แหละครับนะของของมนุษย์เลย ซึ่งจริงๆ ความเครียดมนุษย์ต้องมีความเครียดครับ แล้วความเครียดบางทีเนี่ยมันสามารถที่จะ drive หรือผลักดันเป็นแรง จูงใจนะครับ เป็นแรงผลักดันให้เราทำต่อเนี่ยได้ด้วยความที่ เราผลักดันให้ตัวเองฮะหลักๆตรงนั้นนะครับ ซึ่งความวิตกกังวลเนี่ยฮะมัน ผมบอกงี้ฮะมันมีความแตกต่างแต่ละบุคคล มันมีความเป็นปัจเจกบุคคลสูงมากเลย เพราะแต่ละคนเนี่ยจะมีเขาเรียกว่ามี จุดที่กังวลหรือมี keyword อะไรเนี่ยที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยครับ บางคนเจอคำพูดว่า เฮ้ยทำไมห่วยจังเลย แค่คำเดียวฮะมันปิ๊งขึ้นในหัว ระบบประสาทมันฟุ้งขึ้นครับพอฟุ้งขึ้นปุ๊บเรา control ไม่อยู่เพราะ keyword คำเดียว มันก็ทำให้เกิดการหลุดในเรื่องของสติ หลุดเรื่องของอารมณ์ และระเบิดสิ่งที่ไม่โอเคออกมานะครับ หรือแค่บางคนเนี่ยฮะต้องบอกว่า เขาแค่เห็นท่าทางพฤติกรรมบางอย่าง เขาไม่ชอบเขาโอเคเขาก็หลุด ออกมาครับ ซึ่งจริงๆ ตรงนี้มันเหมือนสลักครับ ถ้ามันสามารถที่จะ turn เรื่องของความตกกังวลความเครียดตรงนี้ฮะให้เป็นแรงผลักดันให้ทำให้มากขึ้นได้ อันนี้ยอดเยี่ยมครับ แต่ขณะเดียวกันถ้าเรา turn ไม่ได้ ความวิตกกังวลเหล่านั้น มันจะเป็นเหมือนมีดที่มันทิ่มแทงเรา และคนที่เอามีดเล่มนั้นทิ่มแทงเราเองก็คือตัวเรา เราชักมีดเล่มนั้น แทงเราซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ จนหลุดความคิดจนหลุดจนฟุ้งจนพังจนตุยนะครับ ซึ่ง แชมป์ก็มีความวิตกกังวล คนทั่วไปก็มีเวลานักกีฬาที่เข้าแข่งขันระดับแรกๆ ระดับที่ amateur ระดับสมัครเล่น ทุกเลเวลฮะผมบอกเลยมันมีหมดนะครับ พอมันมีหมดเนี่ย คนที่เป็นคนเก่งๆเนี่ย หรือเป็นแชมป์เนี่ยเขาอาจจะมีวิธีการในการจัดการความเครียดได้ได้มากกว่า แค่นั้นแหละครับนะฮะ แต่ถามว่ามีไหมมียิ่งโดยเฉพาะคนที่เป็นแชมป์ในหลาย ๆ รายการเนี่ยเขาจะมีที่มาคำพูดอันนึงครับว่า การรักษาแชมป์เนี่ยยากกว่าการชิงแชมป์เพราะรักษาแชมป์มันเหมือนแรงจูงใจมันมีแล้วเนี่ย พอเราจะรักษาแชมป์มันทำให้แรงจูงใจเราบางครั้งเนี่ยก็ฉันเคยถึงแล้วไง เพราะฉันถ้าฉันเคยถึงแล้วเนี่ยฉันก็ไม่จำเป็น ต้องต้องทำมันมากกว่าเดิมนะครับ หลักการแค่นั้น ซึ่งคนที่ชิงแชมป์เนี่ยเขาจะคิดเดียวว่าฉันอยากได้ ดังนั้นแรงจูงใจสองอันที่มันไปเนี่ยมันจะ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ แล้วถ้าคนที่เป็นแชมป์เนี่ยบางครั้งเนี่ยพอเป็นแชมป์หลายๆการเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเขาอยู่ เอ่อเรียกว่าต่อหน้าสื่อครับต่อหน้าสื่อต่อในแสงสว่างครับ ไม่ว่าคุณทำอะไรมันก็จะเป็นสื่อโจมตีได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เนี่ยสิ่งที่ต้องเขาต้องแบกก็คือแบกชื่อเสียงแบก ภาพลักษณ์นะครับ แบกความเป็นแชมป์ทั้งหมดเลย ซึ่งพอมันเกิดขึ้นปุ๊บสิ่งที่เขาจะเจอคือ เขาต้องแบกรับ ความคาดหวังจากชาวบ้าน ความคาดหวังจากตัวเอง ความคาดหวังจากทีมงาน ซึ่งพอไปแข่งปุ๊บแทนที่เขาจะเล่นให้ตัวมันเบามัน flow เขาก็เล่นด้วยความกังวลความเครียดซึ่งเรื่องของสมองนะครับ เมื่อมีความวิตกกังวลมีความคิดสารแห่งความเครียดมันหลั่งออกมาคอร์ติซอลมันหลั่งออกมาเนี่ย มันก็สั่งให้กล้ามเนื้อแทนที่จะ flow ไปแบบนี้ มันก็ไม่ flow ครับ มันก็จะตึงแข็งขัด แล้วก็จะมี range of motion ที่มันไม่ full motion นะครับ คือพูดง่ายๆคือเคลื่อนไหวไม่เป็นปกตินั่นแหละครับนะฮะ เพราะความคิดตัวนี้มันเป็นตัวกดทับความรู้สึกเหล่านั้นไว้ ซึ่งถ้าคุณสลัดไม่หลุด ไม่สามารถที่จะแกะมันออกได้ นั่นแหละครับ คือสิ่งที่จะมาโจมตีคุณและทำให้คุณ พังไปมากกว่าเดิม และท้ายสุดคุณเล่นไม่ได้ คุณแพ้ เมื่อแพ้เสร็จ ความยากและความแย่มากกว่านั้นนะ เมื่อคุณแพ้ มันไม่ใช่แพ้แค่นี้ครับ แต่มันเป็นรอย scar ครับ เป็น mental scar ครับ ที่มันเกิดขึ้นแล้วมันทำให้คุณเนี่ย เกิดความรู้สึก เรียกว่า คุณค่าลดลง ความมั่นใจลดลง และบางครั้งเชื่อไหม เมื่อคุณแพ้เหล่านี้ กว่าคุณจะกลับมาได้เนี่ย นานมากนะครับ เนี่ยครับคือสิ่งที่อยากเล่าให้ฟังว่าทุกคนมีเหมือนกันหมด ทางแก้มีครับ ผมแอบเอาไว้ทางแก้ไว้สำหรับคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าขัดฟังถึงตรงนี้แล้วนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมหนูสปอร์ตไซโคในการทำคลิปวิดีโอเหล่านี้ครับ สู่ผู้ชมผู้ฟังทางบ้านเพื่อเอาความเป็นจิตวิทยาการกีฬาเนี่ยกระจายเข้าไปสู่ คนทั่วไปให้เข้าใจและสามารถนำไปใช้ได้ นอกจากนั้นฮะจิตวิทยาการกีฬาไม่ใช่เฉพาะแค่กีฬาครับ สามารถเอาแทคติกเทคนิคบางอย่างเอาไปใช้ในชีวิตได้ด้วยครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้หนูสปอร์ตไซโคครับ กดคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ ช่วยกันครับ เพื่อให้วงการกีฬาของเราเนี่ยสามารถใช้จิตวิทยากีฬาได้ และก็ประสบความสำเร็จในระดับประเทศต่อไปครับผม สวัสดีครับ